สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องกีตาร์ลูกสาวร้านข้าวแกงพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามที่สามารถคว้าแชมป์100สมัยในรายการดวลเพลงชิงทุนและเป็นแชมป์ที่ทำสถิติสูงสุดในรายการกับแชมป์100สมัยคนแรกซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของรายการดวลเพลงชิงทุนในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาพร้อมทั้งมีเงินทุนสะสมรวมอยู่ที่ 1,505,000 บาทและในวันนี้นะครับเธอได้ฉลองแชมป์100สมัยในรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีการร้องเพลงกับศิลปินสุดพิเศษถึง 3 ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกสอนสินชัยในเพลงไปถอนคำสาบานท่านที่ 2 คุณแม่นกน้อยอุไรพรในเพลง อีสานบ้านเฮาและท่านที่ 3 คุณเวียงและฤมลในเพลงคิดฮอดจังภูลังกาพร้อมทั้งปิดท้ายเพลงเพราะๆซึ้งๆจากน้องกีตาร์ในเพลงอยู่ในใจเสมออีกด้วยนะครับหากท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้รับชมการฉลองแชมป์ของน้องกีตาร์ไปรับชมได้นะครับในรายการดวลเพลงชิงทุนส่วนน้องกีตาร์ก็ต้องเดินหน้าสร้างสถิติต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้น้องกีตาร์ขยับแชมป์ให้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากดวลเพลงชิงทุนน้องกีตาร์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ